เอาละครับมาอยู่ในเกม Genshin Impact กันอีกแล้วครับ ต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับ ก็จะมาสุ่ม Nahida ต่อครับ ตอนนี้ Nahida ผม C1 นะครับ เดี๋ยวให้ดู มันต้องดูตรงไหนวะ ผมไม่ค่อยได้เล่นในคอม โอเคครับ ได้แล้ว Nahida ผม นี่ครับ ตอนนี้ C1 เดี๋ยวจะเปิดเอา C2 ครับ เดี๋ยวไปที่วิหารนะ ถ้าผมกดแปลกๆก็ ผมไม่ค่อยได้เล่นในคอมครับ ปกติผมเล่นใน iPad จะไม่ค่อยชินปุ่มในคอมเท่าไหร่ โอเค ไปวิหารข้างบน ปึ๊บ โอเค ไปสุ่มในวิหารนะครับ โอเค ประมาณตรงนี้ จะใช้ นิโรเรียกเลย เมื่อกี้ จำไม่ได้ว่ามีสะสมอยู่เท่าไหร่ครับ อันนี้น่าจะยังไม่อัปเดต ใช่ ยังไม่อัปเดต แต่น่าจะมีประมาณ ไม่5ก็6ครับ ตีไปว่า5กันครับกลางๆ โอเค มา 15 น่าจะได้อีกทองหนึ่งครับ แต่ไม่รู้จะหลุดหรือเปล่า โอเค ไป ปึ๊บ โอ้โห ได้สมุดมา ปึ๊บ อาวุธล้วนนะครับ 25 อาจ เลขอาจจะไม่เป๊ะนะครับ แต่ประมาณแถวนั้น เมื่อกี้ตอนนิโรผมลืมนับ ประมาณว่า20กลางๆครับ ตอนนี้ เลล่าซีเท่าไหร่วะ C2 ป่ะ ไป ประมาณ35แล้ว ยังม่วงครับ มา ปึ๊บ ชิโนบุ เดี๋ยวคลิกเร็วๆหน่อยแล้วนะครับ อยากกดข้ามไหมครับ แต่กลัวคลิปมันสั้น ประมาณ40 45ยังม่วง ลึกอีกแล้วนะครับ ไออันที่ทองที่คิดว่าตื้นนะครับ มันดันหลุด ไป กาชาต่อไปตอนนี้ก็ยังไม่มี ที่จะเปิดเป็นพิเศษนะครับ เดี๋ยวก็รอดูต่อไปว่าจะมีข่าวตัวอะไรมาบ้าง แต่ที่ข่าวตอนนี้ยังไม่มีที่สนใจครับ โอ้โห ชิโนบุ เมื่อกี้จากที่คุยตอนนี้น่าจะ55ประมาณนี้ ถ้าใครนับก็ช่วยพิมพ์บอกหน่อยครับว่าไปเท่าไหร่ละ มันจะนับต่อจากคลิปนิโรเมื่อกี้นะครับ โอเค ยังไม่ทอง อันนี้ประมาณ65แล้ว โดริ โอเค ไป โดริตอนแรกผมน่าจะมีประมาณไม่ C0 ก็ C1 อ่ะ อ๋อ โดริผม C เยอะขนาดนี้เหรอ C เต็มมันนะ
こういう穏やかな日も悪くないけど、
มาประมาณ75
のんびりしよう。
โอเค ทอง มาลุ้นนะครับว่าหลุดไม่หลุด ขอเถอะ ไป จิโนบุครับ โอเค ได้แล้ว C2 ได้ตามเป้าครับ ได้หอกฟาโวมาอีกอัน ขอแถมได้ไหม น่าจะไม่แถมครับ โอเค ได้แล้ว
深呼吸をして、大きな風船を膨らませながら。風船よ、飛んでけー。
ไป นี่ครับ ได้ C2 มาแล้ว เดี๋ยวดูดิ ตัวอื่นได้ C เท่าไหร่กัน โดริโดริตอนแรกผม C5 เหรอ ผม C เยอะขนาดนี้เหรอจำไม่ได้อะ โอเค เลล่าตอนแรกไม่มีครับ ได้ C3
まずは
ชิโนบุตอนแรกไม่มีครับ น่าจะ C2 อ๋อ ผมได้เยอะขนาดนี้อ่ะ C เท่าไหร่อ่ะ C4 โอเค ปั๊บ อ้าว มาตอนไหน <laughs> มาตอนไหนวะ ไม่ เพื่อนผมมาขอเข้ามาสุ่มด้วยครับ แต่ไม่ได้คอคุยกัน
やっぱり自分の目で見てこそ
โอเคครับ วันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ครับ
世界の美しさを感じられる。
สำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจกันด้วยครับ สวัสดีครับ